วิธีการสร้างฟอร์มด้วยตนเองในมุมมองออกแบบทำได้ดังนี้ คลิกเมนูสร้าง คลิกเลือกออกแบบฟอร์ม จะปรากฏหน้ากระดาษสำหรับให้ผู้ใช้ออกแบบฟอร์มเอง คลิกเมนูออกแบบ เลือกเมนูเพิ่มเขตข้อมูลที่มีอยู่ คลิกเลือกฐานข้อมูลนักเรียน บันทึกฟอร์ม กำหนดชื่อกรอกข้อมูลนักเรียน